สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ SGP เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ชุดใหม่ มกราคม ปี หกห้า สยามแก๊สแอนด์ปิโตรเคมีคอล เตรียมขายหุ้นกู้ชุดใหม่อายุ สี่ ปี ยี่สิบเก้า วัน ค่าเสนอขายมกราคม หกห้า นี้ เพื่อนำเงินไปชำระคืนหุ้นกู้ที่จะครบกำหนด และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกลุ่มกิจการ มั่นใจได้รับการตอบรับดีจากนักลงทุนที่เชื่อมั่นในโอกาสการเติบโตของธุรกิจที่มีความมั่นคง สะท้อนจากอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทและหุ้นกู้อยู่ที่ระดับ บี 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 พลัส แนวโน้มอันดับเครดิตคงที่ นายสุภชัย วีระบวรพงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแก๊สแอนด์ปิโตรเลียมเคมีคอล จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อในตลาดหุ้น SGP เปิดเผยว่าบริษัทได้เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ประเภทไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีหลักประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อผู้ลงทุนประชาชนทั่วไป และหรือผู้ลงทุนสถาบัน Public Offering อายุหุ้นกู้ สี่ ปี ยี่สิบเก้า วัน คาดว่าจะเสนอขายในช่วงประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมชำระคืนหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดชำระในเดือนดังกล่าว ตลอดจนใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ พร้อมกันนี้บริษัทได้แต่งตั้งธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด และธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ในครั้งนี้ ซึ่งจะมีการแจ้งรายละเอียดผลตอบแทนให้ผู้ลงทุนทราบอีกครั้งหนึ่ง SGP เป็นผู้นำในธุรกิจการจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี ของประเทศไทย ครอบคลุมทั้งภาคครัวเรือน ภาคขนส่ง และภาคอุตสาหกรรม มีเครือข่ายกระจายสินค้าที่ครอบคลุมทั้งประเทศ ในส่วนของต่างประเทศ บริษัทมีคลังก๊าซและท่าเรือขนส่งก๊าซ แอล พี จี ในประเทศจีน สิงคโปร์ มาเลเซีย และเวียดนาม และมีการจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี ทั่วภูมิภาคเอเชีย นอกจากนี้ในส่วนของธุรกิจโรงไฟฟ้าของ SGP ปัจจุบันมีโรงไฟฟ้า สอง แห่งในประเทศเมียนมา กำลังการผลิต สองร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ และ สิบ เมกะวัตต์ตามลำดับ ซึ่งได้จ่ายไฟเข้าระบบในเชิงพาณิชย์ และผลักดันให้ธุรกิจเติบโตอย่างแข็งแกร่งและมั่นคง สำหรับหุ้นกู้ที่จะจัดจำหน่ายในครั้งนี้ ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้น อยู่ที่ระดับ บี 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 พลัส แนวโน้ม Stable จากบริษัท ทริส เรตติ้ง จำกัด เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยอันดับความน่าเชื่อถือจะสะท้อนถึงสถานะของบริษัทในการเป็นผู้ค้าก๊าซปิโตรเลียมเหลวที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทยนั่นเอง รวมถึงการมีเครือข่ายกระจายสินค้าที่แข็งแกร่ง และมีฐานลูกค้าที่กระจายตัวอย่างกว้างขวาง รวมถึงแนวโน้มการเติบโตในตลาดต่างประเทศอีกด้วย ในส่วนของผลการดำเนินงานในงวดที่ เก้า เดือนสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผลประกอบการ เก้า เดือนที่ผ่านมานั้น บริษัทมีรายได้จากการขาย ขนส่ง และให้บริการเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกสาม ล้านบาท และมีกำไรสุทธิจำนวน สองพันแปดร้อยสิบหกจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากงวดเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีกำไรสุทธิจำนวน หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง ล้านบาท โดยมีสาเหตุหลักมาจากราคาก๊าซ แอล พี จี ที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเอง ทั้งนี้บริษัทอยู่ระหว่างการยื่นแบบแสดงรายการข้อมูล การเสนอขายตราสารหนี้ และร่างหนังสือชี้ชวนกับสำนักงานกลต.ซึ่งยังไม่มีผลบังคับใช้ หากบริษัทกำหนดรายละเอียดที่แน่นอนแล้ว จะแจ้งให้ผู้ลงทุนทราบอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ลงทุนที่สนใจจะจองซื้อหุ้นกู้ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เซก ดอท โอ อาร์ ที หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมผ่านทางสถาบันการเงินทั้ง ห้า แห่ง ดังนี้ได้แก่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ซึ่งธนาคาร ยู โอ บี นั้นจะเสนอขายเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้น และธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน เสนอขายเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับหุ้น SPG พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์ อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ